สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมอาจารย์สุรินทร์โรจนฉัตรพงศ์นะครับได้มาสวนที่สะยักษ์นะครับหมู่สิบสองตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับที่ผู้ช่วยแต้วนะครับได้มาแนะนำนะครับ เจ้าของสวนชื่ออะไรนะครับพี่
ชื่อคุณวันลี
คุณวันลีนะครับแกซื้อมาสองชุดนะครับเพื่อนะครับมาเปิดตาดอกนะครับในการเปิดตาดอกของคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับ เราจะฉีดใต้ท้องกิ่งเพียงอย่างเดียวหลังจากที่เราต้องการเอาดอกแล้วอัตราส่วนผสมนะครับเวิร์นเซนเวิร์นแพนแบบซองนี้นะครับเราจะใช้สิบช้อนพูนนะครับต่อน้ำถังสองร้อยลิตรและตัวไคโตซานนะครับสองฝาหรือสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับฉีดใต้ท้องกิ่งแต่ความพิเศษของสวนนะครับแปลงนี้ของคุณวลีก็คือเพียงคืนเดียวนะครับดอกก็จะออกมาเลยนะครับแต่นี่ฉีดไปสองรอบแล้วนี่อายุเจ็ดวันแล้วนะครับฉีดไปสองรอบแล้วดอกก็ออกมาซึ่งเจ้าของสวนเนี่ยนะครับพอใจมากหลังจากที่ดอกออกมาแล้วเนี่ยสั่งมาเพิ่มอีกสองลังนะครับมาแบ่งในเครือญาติพี่น้องในการใช้เพื่อจะดึงตาดอกถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับของสวนแปลงนี้นะครับของของคุณวาลีเนี่ยจะมีดอกอยู่สองรุ่นด้วยกันนะครับรุ่นนี้รุ่นแรกที่ออกมานะครับแกก็ฉีดไปพร้อมกันเลยนะครับพอฉีดไปสองรอบสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือนะครับ ดอกจะเป็นสีเขียวสมบูรณ์มากและก้านก็จะใหญ่นะก้านดอกก็จะใหญ่ตรงนี้ส่งผลต่อความสมบูรณ์ของดอกต่อไปเมื่อมีการผสมเกสรติดดีแล้วเนี่ยครับเป็นหางแย้ ให้เราใช้ไปทุกระยะเลยนะใช้ไปทุกระยะเลย พอเป็นหางแย้แล้วเนี่ยครับแม้ว่าจะเกิดการรัดอ่อนก็แล้วแต่นะครับดอกก็จะไม่ร่วงนะครับ ที่สำคัญนะครับ ต้นนี้เองก็จะออกมาสองรุ่นนะฮะรุ่นที่เพิ่งออกมาและก็รุ่นนี้ที่ออกมาประมาณครึ่งเดือนแล้วเนี่ยนะครับซึ่ง ดอกนะครับแปลงนี้ออกมาทั้งสวนเลยนะครับแล้วก็ต้นนี้จะออกมาสวยงามมากนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการทำดอกนะครับผมขอแนะนำให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation นะครับคู่นี้นะครับในการเปิดตาดอกนะครับเปิดตาดอกและก็ดึงช่อดอกออกมาได้เลยใช้เวลาไม่นานสวนนี้นะครับอาทิตย์เดียวออกมานะครับออกมาเป็นช่อดอกเรียบร้อยแล้วแกตื่นเต้นเพราะว่าเพียงคืนเดียวก็ดึงออกมาแล้วนะครับผมหวังว่านะครับ ข้อมูลในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวสวนทุเรียนของจังหวัดชุมพรจังหวัดใกล้เคียงและในประเทศไทยที่ต้องการทำดอกทุเรียนนะครับ ทีมงานของบริษัท World Class Innovation นะครับทีมจังหวัดชุมพรผู้นำจังหวัดชุมพรขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ